สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะธิดาก็จะมา อัปเดตนะคะ อัปเดตเรื่องราวนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ธิดามีการโพสต์ลง YouTube นะคะ ก็คือ ลง YouTube ไปคลิปหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวมาก แล้วทีนี้ YouTube เขาก็ cancel ไปอะค่ะ แล้วทีนี้ คลิปวิดีโอมันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นในเอ่อใน ใน YouTube ของธิดานะคะ ก็เลยแบบ ทีนี้ก็เลย delete ไปเนาะ เพราะว่าคิดว่าเอ่อมันน่าจะยาวแล้วก็ ข้อความที่เรา แฮชแท็กอะค่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ อาจจะไม่ไม่มีความ มั่นคงต่อประเทศอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือเพราะว่าธิดาเอ่อขึ้นนะคะ ขึ้น ขึ้นเรียกอะไรข้อความนะคะ ข้อความที่ ที่เอ่อเป็นเขาเรียกอะไร เป็นหัวข้อค่ะ หัวข้อคือรอขึ้นศาลเนาะ ทีนี้ก็เลย น่าจะ มันน่าจะแบบ มัน มันน่าจะแบบเขาเรียกอะไรอะ มันน่าจะ มันน่าจะไม่ เขาน่าจะไม่อนุญาตอะค่ะ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับกฎหมายอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ธิดาก็จะมา อัปเดตนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ ตอนนี้ธิดาก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ ก็ ก็มีอะไรมากมายเกิดขึ้นเนาะ ก็มีทั้งข้อความนะคะ ที่เขาส่งมาขู่เนาะ แล้วก็มา พูดอะค่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร คือทำให้เรา คือทำให้ ให้ ให้ อ่า ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อ เชนกับธิดาเนี่ย ก็คือเกิดการทะเลาะกันอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่าสามีของ ของธิดาเนี่ย ก็คือจะไปนอนกับ ผู้หญิงโสเภณีอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็แบบเออทำการเขียนข้อความยาว แล้วก็สามีเธอ เลวแบบนั้นเลวแบบนี้ เขาไม่ได้เป็นคนดีอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือแบบส่งข้อความมายาวมากนะคะ เขาส่งมานะ ก็ส่งมา เหมือนแบบ เป็นการแบบว่าแบบข่มขู่หรือเป็นการเขาเรียกอะไร เป็นการเอ่อ ก่อกวนเราอะค่ะ ก็คือมันก็ มันก็แบบเขาเรียกอะไร มันก็ค่อนข้างที่จะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ รำคาญอะเนาะ ก็คือรำคาญ แต่ถามว่าน่ากลัวไหม มันก็น่ากลัวเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยคือเขาไม่มีอะไรที่จะ เขาไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วอะเนาะ คือพอคนที่แบบ เวลาที่เขาทำอะไรแล้วคือ มันเกิดปัญหาอะไรกับชีวิตเขาแล้วเนี่ย คือเขาคิดอย่างเดียวก็คือเขาไม่มีอะไรที่จะเสียค่ะ พอคนที่คิดว่าเวลาที่เขาไม่มีอะไรที่จะเสียเนี่ย คือเขาสามารถ ทำทุกอย่างได้ใช่ไหม คือ ไม่ว่าจะเป็นการจะทำร้ายคนอื่น หรือทำให้คนอื่นก็เกิดความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย คือเขา คือหัวคิดของเขานี่คือมันค่อนข้างที่จะแบบไปใน ใน ในทิศทางที่โจรไปแล้วอะเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ เราก็มาคุยกันก็คือ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงก็คือทุกคนคะเวลาที่มันมีปัญหานะ ก็สังเกตที่เราใส่ถุงมือนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนเนาะ ก็ถ้าอะไรก็แล้วแต่นะที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดมันมีปัญหาในชีวิตของเรานะคะ คือให้เราตั้งสติเนาะ ให้เราตั้งสติให้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ก็คือพยายามอะค่ะ พยายามตั้งสติเนาะ แล้วก็ ก็ทำตามกฎหมายเนาะ ก็คือเราก็ทำตามกฎหมาย เราไม่ได้แบบโต้ตอบเขานะ เขาก็ส่งข้อความมาขู่นะ ส่งข้อความมาด่าอะไรอย่างเงี้ย ส่งข้อความมาหาเชน เชนก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะ ของธิดาเองธิดาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตอบเลยค่ะ แล้วก็ส่งโน่น แล้วเขา เขาก็แบบ คือส่งมาแล้วก็ขู่หมาของเราด้วยเนาะ ว่า เออ จะให้เขามา จะให้ เอ่อ จะให้เขาเรียกอะไรอะนะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คนที่ คนที่ เอ่อ คนที่ เอ่อ คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับ กับ กับสัตว์อะค่ะ ถ้าสัตว์ดุร้ายอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมา เขาจะมาเอาเนาะ เขาจะมาเอาเนาะ เขาก็กุเรื่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเวลาที่ เวลาที่ขึ้นศาลแล้วอะ เขาอาจจะพูดเนาะ ใน ใน ในแนวว่า เออ เรามีสัตว์เลี้ยง แต่ทีนี้น่ะ ว่าสัตว์เลี้ยงเราดุร้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันกับการที่เขา การที่เรานะคะ จะให้เขาเนี่ยออกไปจากบ้านจากที่นี่เนาะ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขามีการ เอ่อ ยิงปืนด้วย ซึ่งการยิงปืนมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ถูกต้องใช่ไหม ก็คือการจะยิงปืน ยิงในสถานที่สาธารณะ หรือในสถานที่ เอ่อ ส่วนตัวหรือในบ้านอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันก็ มันก็ไม่ได้ถูกกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือถ้าคุณจะยิงก็ต้องไปยิงที่สถานที่ที่เขามีอะค่ะ เขามีสถานที่ให้ ให้ ให้ฝึกยิงปืนอะ แต่ทีเนี้ยคือเราก็ คือเราก็ปริ้นทุกอย่างเลยเนาะ ก็คือทั้งข้อความหรืออะไรทุกอย่างเราก็ปริ้นหมดเลยในสิ่งที่เขาส่งมาเนาะ ก็คือเตรียมตัวค่ะ ก็คือเนี่ยแหละก็ประมาณ พรุ่งนี้วัน วัน วันนี้ก็เป็นวันชาติของอเมริกาเนาะ วันชาติของอเมริกา แล้วก็พรุ่งนี้ก็วัน วันอังคาร แล้วก็วันพุธนะคะ วันพุธเราก็จะไปขึ้นศาลนะคะ แล้วก็ ก็จะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็เขาเนี่ย เขาเนี่ยคือศาลเขาจะ จะตัด ตัดสินยังไงเนาะ เพราะว่าเราก็ลุ้นอยู่นะว่าเออมันเป็นสถานที่มันเป็นบ้านของเรานะ เราเนื้อที่ของเราเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาชนะ คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วใช่ไหม ก็คือ เอ่อ เชนก็บอกว่า เออ ถ้าเกิดว่าเขา มันมีอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดเขาชนะ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือสงสัยก็ต้องไปที่ ที่ข่าวอะค่ะ ไปที่ เอ่อ สำนักข่าวเนาะ ก็คือให้เขาตีแผ่ออกเลยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ ซึ่ง ซึ่งมัน มันเขาเรียกอะไรอะ มัน ไม่รู้อะเนาะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาก็เรียกอะไรหน้าด้านอะค่ะ คือมันไม่ได้เป็นที่ของคุณอะ แล้วคุณ แล้วคือเจ้าที่ เอ่อ เจ้าของบ้านเขาให้คุณย้ายออกแบบนี้ แล้วเขาก็ให้เวลาคุณ ก็คือเดือน สอง เดือน สาม เดือนใช่ไหม แต่ว่า คุณไม่ยอมย้ายอะค่ะ คือเราให้โอกาสเขาในการที่ให้เขาหาที่อยู่ใหม่นะคะ แล้วก็เราก็เสนอเขาว่า เออ ถ้าเกิดเขาอยากจะให้เราช่วยเหลืออะไรในการขนของอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็คือ เขาก็ไม่คุยอะค่ะ เขาไม่มีการที่จะออกมาแล้วก็มาคุยกันเลย ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ ก็คือแบบ เออ แล้วมีการส่งข้อความว่าฉันไม่อยากจะคุยเพราะว่าฉันคุยแล้วอะฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปในแนวทางไหนใช่ไหม มันก็คือเหมือนเป็นการข่มขู่เราว่าเฮ้ย อะไรอะ ก็คือมันเป็นบ้านของเรานะ เรา เราอยากจะไปดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง เราอยากจะ เราอยากจะซ่อม เราอยากจะให้ เอ่อ สถานที่ปรับปรุงสถานที่ให้มันดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าการที่เราจะให้คนอื่นเช่าแบบนี้ คือเราก็คงไม่ ไม่ ไม่ ไม่ให้คนมา มาเช่าเลยอะค่ะ ก็คือ คือมันต้องทำให้ถูกต้องเนาะ อาจจะให้บริษัทอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันต้องมีการแบบปรับปรุงหลายอย่าง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบ้านข้างในเนี่ย ก็คือถ้าเขาเกิดการย้ายออก ก็คือไม่ย้ายนะคะ ไม่มีการย้ายนะคะ ตอนนี้ที่ที่เราคุยอยู่เนี่ย เขาก็ได้ยินนะคะ เขาได้ยินเพราะว่าที่เราคุยอยู่ข้างนอกเนาะ ก็คือตอนแรกก็กลัวค่ะ กลัว กลัวเนาะ ก็เชนก็แบบพยายามแบบกลัวว่าเฮ้ย เกือบเขาแบบมายิงเราโน่นนี่นั่นแล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทักแล้วเฮ้ย ถ้าเรายังมาใช้ชีวิตแล้วแบบกับ กับการที่เราต้องกลัวน่ะ คือการที่เราต้องกลัวน่ะ มัน มันไม่ใช่ใช่ไหม ก็คือมันเป็นบ้านของเราแล้วเราเกิดความกลัวในบ้านของเราหรืออะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกกับมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเขาอะ เขาอะสมควรที่จะไป แต่เขาไม่ไปอะค่ะ ก็ยังหน้าด้านอยู่นะคะ แล้วก็ยังหน้าด้าน แล้วก็ยังแบบสร้างเรื่องโน่นนี่นั่นเนาะ ส่งข้อความมาก่อกวนตลอด ทั้งๆที่แบบคือเขาไม่มีสิทธิ์อะ ยังไงเขาก็ไม่มีสิทธิ์ แล้วอย่าง อย่างสถานที่ อ่า บริเวณแบบนี้ คือเรา เราไม่ได้เอ่ยนะคะ ในเรื่องค่าเช่าที่เขาไม่ได้จ่ายมาเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเอ่ย เราเอ่ยถึงกับศาลนะว่าแบบสถานที่บ้านอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้มีการทำความสะอาด มันไม่มีการตัดหญ้า แล้วก็มีทั้งรกร้างอะค่ะ เหมือนแบบรกร้าง แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำความสะอาด แล้วก็อย่างพวกรถเก่าๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม เขาก็ทิ้งระเกะระกะขยะอะไรอย่างเงี้ยเต็มข้างๆบ้านอะเนาะ คือมันไม่น่าอยู่อะค่ะ ก็คือในฐานะที่เราเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม ก็คือเราก็ไม่ไหวอะ ไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน และแถมยังไม่ได้ดูแลบ้านใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าศาลยังให้เขาอยู่อีกอะ มันก็เราก็ไม่รู้ยังไงอะค่ะ อันนี้ค่ะ ก็คืออัปเดตเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว กลับมาที่ที่บ้านนะคะ คือทุกอย่างก็ระวัง ก็ระวังอะค่ะ ก็ระวังตัว เพราะ เพราะว่าคนพวกนี้เขา เขาไม่มีอะไรที่จะเสียนะคะ เอาง่ายๆเลย คือมันเหมือนเป็นขยะสังคมอะทุกคน เราอยู่เนาะ เราอยู่ก็คืออยู่ใน ใน เอ่อ เขาเรียกอะไร ในสังคม ใน ใน ในเขาเรียกอะไร ในสังคมอเมริกาเนี่ย มันก็จะมีหลายระดับใช่ไหม มันก็จะมีทั้งระดับสูง ระดับกลาง ระดับต่ำ แต่ว่าของธิดานี่คือต่ำมากค่ะ คือความคิดคือทุกอย่างเลยเนาะ คืออะไรแบบมันต่ำอะ คือต่ำมากจนแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเรายังมาหมกมุ่นแล้วก็คือวุ่นวายอยู่กับคนพวกนี้ใช่ไหม คือชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แบบดีขึ้นนะคะ คือดังนั้นธิดาบอกเลยนะ การที่คุณจะมาอยู่ที่อเมริกานะคะ จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ ให้เลือกเนาะ ให้เลือกดีๆ เลือกสังคม เลือกสถานที่เลือกรัฐ เลือกค่ะ ให้เลือกสถานที่ที่อยู่ที่คุณรู้สึกว่ามันปลอดภัย เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ เออเนาะ คือเราไม่สามารถที่จะพูดออก ออก เอ่อ ในคลิปได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าคำไหนที่ ที่เราพูดไม่ดีอะไรอย่างงี้นะ YouTube เขาจะไม่ให้นะคะ เขาจะไม่ปล่อยนะ ก็คือพยายาม ธิดาก็จะพยายามพูดในให้มันซอฟต์ที่สุดเนาะ แล้วก็คือเวลาที่อัปโหลดแล้วอะ ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะได้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะทดลอง เดี๋ยวจะทดลองอัปโหลดคลิปนี้นะ ถ้ามันผ่านก็คือว่าผ่าน ก็ ก็อาจจะเดี๋ยวจะอัปเดตใหม่ๆ เอ่อ หลังจากที่ขึ้นศาลแล้วอะค่ะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าตำรวจตำรวจเขาคงจะมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเพราะว่ายังไงดูท่าทางแล้วว่าเขาไม่มีการเก็บของไม่มีอะไรเลย คือเหมือนแบบฉันไม่ไป ฉันจะอยู่ที่นี่แหละ เหมือนฉันจะอยู่ที่นี่ เอ่อ ตลอดชีวิตของฉันอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือแบบ คือสถานการณ์นะคะ ไม่มีการแบบเคลื่อนย้ายของไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็คืออยู่ ก็คือหน้าด้านขับรถเข้าออกเนาะ แล้วก็ก่อกวน ก็คือส่งข้อความก่อกวน แล้วก็คือมา มา เอ่อ ส่งข้อความมาขู่เรื่องหมาอะไรของเราด้วยเนาะ ก็แบบ เออ ก็มี ที่เราก็มีค่ะ ข้อความที่ ที่ส่ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบ ที่จะโชว์ให้ดูใน ใน YouTube ใน YouTube ได้ แต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบเรื่องราวมัน มันผ่านไปแล้วอะ ก็ ก็ไม่แน่ ก็อาจจะ ก็อาจจะเอามาให้โชว์ให้ดูค่ะ ว่ามันเป็นเคส เคสนี้นะ คือการที่คุณจะให้คนเช่าบ้านแล้วคุณจะให้เขามาอยู่เลยโดยที่ไม่มีสัญญาไม่มีอะไรค่ะ อย่าทำนะคะ อันนี้ธิดาบอกได้เลย สำหรับใครที่มีบ้านเช่าหรืออะไรนะ คุณทำให้มันถูกต้องหรือให้บริษัทเขามาจัดการให้ คุณอย่าให้ อย่า อย่าไปเชื่อค่ะ คืออย่า อย่าไปเชื่อใจคน เพราะว่าคนส่วนมากจะ คือจะคอยเอาเปรียบคุณตลอดอะเนาะ ก็ไม่ว่าจะคนรู้จักไม่ว่าจะญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณมีบ้านนะคะ คุณทำให้มันถูกต้อง คุณต้องมีสัญญา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้บริษัทเขาจัดการไปเลย แล้วก็คุณก็คือจ่ายภาษี แล้วก็คือแบบ คือให้เขาแบบ เขาเรียกอะไร ให้เขาจัดการให้อะ คือมันจะง่าย แล้วมัน พอมันมีปัญหาขึ้นมาแบบนี้ คือการรับผิดชอบอะไรแบบเนี้ย เราไม่ต้องไปรับผิดชอบ เราไม่ต้องไปจ้างทนายอะไรอย่างงี้ คือบริษัทเขาจะ จะจัดการของเขาเอง ถ้าเกิดว่า คือถ้าคนที่เช่าบ้านแล้วไม่ยอมจ่ายค่าเช่า หรือมีปัญหาอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็คือทางบริษัทเขาจัดการให้หมดเลย เขามีแบบครบวงจรของเขาทั้งทนายทั้ง คือเขาทำแล้วอะ แต่อย่างเรานี่คือเรา เราไม่มีประสบการณ์เนาะ พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ มันก็คือต้องแบบ เราก็ต้องโน่นนี่นั่น แล้วเรา เราก็คือค่อนข้างที่จะแบบ ตอนแรกก็คือตรงๆเลย คือไม่ ไม่มีสติเนาะ ก็ไม่มีสตินะ ก็ มีสติก็คือแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราก็ไม่คิดนะว่าเฮ้ยอะไรวะ คือให้โอกาสตั้งสามเดือน เออ เนาะสองเดือนแล้วเนี่ยสองเดือนกว่าเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปแล้วเขาก็ไม่ไปแล้วเขาก็สร้างเรื่องนู่นนี่นั่น ให้ตัวเองเกิดความแบบโมโหแล้วก็คือแบบก็คือแบบมีข้อข้อเรียกอะไรข้ออ้างตัวเองว่าเฮ้ยทำกับฉันแบบนี้ฉันจะไม่ย้ายนะอะไรแบบนี้นะก็แบบเออแล้วก็ส่งข้อความมาด่าแบบโหแบบทุกคนคืออย่าให้พูดนะคำหยาบเพราะว่าเดี๋ยว Facebook เขาจะไม่อนุญาต ไม่ใช่สิเออเดี๋ยว YouTube ก็จะไม่อนุญาตให้ให้เราลงคลิปนะก็ก็โอเคนะคะธิดาก็ยังยังอยู่นะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่อัปเดตเนาะวันนี้ก็เราก็ออกมาข้างนอกกันนะคะก็มาทำสวนเนาะก็ก็ให้ดูนะคะก็ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ก็แดดออกแต่ผักในสวนก็ไม่ค่อยสวยอะค่ะก็เพราะว่าอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วพอร้อนก็ร้อนมากเลยนะร้อนถึงสามสิบ สามสิบสี่องศาแล้วพอมันมันหนาวมันก็หนาวลงมาประมาณสิบหกองศาอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือพอพวกผักพวกอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาก็ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกอะไรมันสับสนนะเนาะเออแล้วจะยังไงว่าอากาศที่นี่แล้วปีนี้อากาศมันค่อนข้างจะแปรปรวนมากที่นี่นะคะก็คนก็ค่อนข้างจะแปรปรวนเหมือนกับอากาศนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวธิดาจะอัปเดตนะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ